เสียบแล้วกดเปิดเครื่องนะครับ ใช้ supply ตัวนี้ได้ 0.2 นะครับ ผมกด on เครื่อง ครับ นี่ครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ วันนี้มาซ่อมโน้ตบุ๊ก Acer Aspire 4750 นะครับ เสียบแล้วกดเปิดเครื่องนะครับ ใช้ supply ตัวนี้ได้ 0.2 นะครับนี่ครับ สถานะ on แล้วก็ตัดดับตัดดับนะครับ เดี๋ยวเราไปแกะเครื่องกันเลยว่าอะไรเสียนะครับได้ทำการแกะบอร์ดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในจะ เลอะหน่อยนะครับ ฝุ่นเยอะ นะครับ ด้านในก็ เยอะมากครับ ส่วนจะมีตำแหน่ง body แตกด้วยนะครับ body นะครับน็อต body หลุดไปหลายตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวเราไปลองซ่อมเมนบอร์ดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาซ่อม body ให้ นะครับ ไปดูกันนะครับว่าเป็นที่อะไร เราได้ทำการจัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดใหม่แล้วนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้ 190 มิลลิแอมป์นะครับ ผมกด on เครื่อง ครับ นี่ครับขึ้นภาพแล้ว USB tester ร้องแล้ว เดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยนะครับว่า มีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมนะครับ Acer 4750 ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดเสร็จเรียบร้อยประกอบเครื่องแล้ว test แล้วคีย์บอร์ดใช้งานได้ปกตินะครับ แต่จะเป็นปุ่ม หลวมอยู่ 2 อันนะครับ แล้วก็ body จะแตก ด้านมุมซ้ายผมซ่อมให้แล้วนะครับ ทราบมาว่าอาการคือลูกค้าใส่ตะกร้าหน้ารถแล้วก็หล่นนะครับ เป็น body แตกแล้วก็หลวม สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปของผมแล้วฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงษ์ได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ